Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อย่าลืมนะครับ 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรง วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A @ sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ เอาไว้คุยกับเราฝากประเด็นฝากคำถาม อยากให้เราเชิญใครมาคุย อยากจะให้เราเล่นประเด็นไหน ฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงิน เชิญฝากเข้ามาได้เลยนะครับก่อนอื่นครับขอแสดงความยินดีกับปตท.สผ.ปตท.สผ.รับรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรกจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ได้รับรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมในกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่าตลาดเกิน 100,000 ล้านบาทจากคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังโดยรางวัลนี้มาจากการประเมินของนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนในประเทศไทยซึ่งก่อนหน้านี้ปตท.สผ.ก็ได้รับรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวม2ปีซ้อนในปี 2556 และ 2557 นะครับ นอกจากนั้นครับปตท.สผ.ยังรับมอบ4รางวัลคณะกรรมการแห่งปี 2558 ด้วยนะครับโดยท่านดร.ปรัชญาพิญญาวัฒน์ประธานกรรมการและกรรมการอิสระรับมอบ4รางวัลจากการประกาศเกียรติคุณคณะกรรมการแห่งปี 2558 จากรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับโดยรางวัลที่ปตท.สผ.ได้รับในครั้งนี้ได้แก่รางวัลหอแห่งเกียรติคุณรางวัลเกียรติคุณพิเศษสำหรับคณะกรรมการบริษัทที่มีผลงานดีต่อเนื่องรางวัลคณะกรรมการแห่งปีดีเลิศและรางวัลคณะกรรมการตรวจสอบแห่งปีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับปตท.สผ.
ที่คว้ารางวัลในครั้งนี้หลายต่อหลายรางวัลด้วยกันนะครับซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจซัสโก้ดำเนินธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากว่า 37 ปี ปัจจุบันมีสถานีบริการทั่วประเทศ 200 กว่าแห่ง ให้บริการทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซ NGV และก๊าซ LPG น้ำมันซัสโก้มาจากโรงกลั่นไทยออยล์ซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของประเทศ ด้วยความเป็นสถานีบริการน้ำมันสายเลือดไทยที่ให้บริการด้วยมิตรภาพและความจริงใจซัสโก้จึงเน้นเรื่องคุณภาพน้ำมันเป็นเรื่องหลักและยังคงเดินหน้าพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง สถานีบริการน้ำมันซัสโก้มีน้ำมันเบนซิน 95 ให้บริการตามสาขาต่างๆด้วยซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับขอแสดงความยินดีกับศุภาลัยจำกัดมหาชนคว้า 2 รางวัลดีเด่นจาก SET Award 2015 รางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านผลการดำเนินงานดีเด่นและรางวัลผู้บริหารสูงสุดดีเด่นโดยดร.ประทีปตั้งมติธรรมประธานกรรมการบริหารและคุณอัชลาตั้งมติธรรมรองประธานกรรมการบริหารบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนเข้ารับมอบโล่รางวัลทั้ง2รางวัลนี้นะครับในงาน SET Award 2015 ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนอกจากนั้นทางศุภาลัยจำกัดมหาชนยังอยู่ในช่วงเปิดขายทาวน์โฮมรุ่นใหม่บุกทำเลย่านกิ่งแก้วศรีนครินทร์นะครับก็คือโครงการศุภาลัยเบลล่ากิ่งแก้วศรีนครินทร์เปิดจอง 28-29 พฤศจิกายนนี้วันนี้วันสุดท้ายราคาเริ่มต้นเพียง2ล้านต้นๆนะครับสนใจเชิญแวะเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างณสำนักงานขายได้เลยนะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 1720 1720 แล้วกด 12 หรือดูรายละเอียดได้ที่ www.supalai.com นะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับจะให้ไปติดตามเทรนด์ที่มาแรงมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ต่อไปจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือเรื่องของ FinTech Financial บวกเทคโนโลยีนั่นเองนะครับจะสำคัญยังไงจะใกล้ตัวขนาดไหนแนวโน้มข้างหน้าจะเป็นอย่างไรผมเชิญท่านอาจารย์ประจำภาควิชาธนาคารและการเงินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านดร.รุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับท่านดร.รุ่งเกียรติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์มาเลคเชอร์ให้เราฟังสักหน่อยนะครับ
อ๋อยินดีครับยินดีครับ
อาจารย์ครับเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
Fintech เนี่ยหลายคนได้ยินแล้วก็มีความรู้บ้างในขณะที่บางคนบอกว่าแค่ได้ยินแต่ว่ายังไม่ได้ลงลึกมากนัก
ครับ
อาจารย์ช่วยให้คำนิยามคำว่า Fintech ซะหน่อยก่อนได้ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ได้ครับก็คือคำว่า FinTech เนี่ยจริงๆเป็นธุรกิจใหม่ที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับเทคโนโลยีไร้สายนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับซึ่ง ชื่อรวมกันระหว่างคำว่า financial กับเทคโนโลยีนะครับก็คือ
อ๋อ Fintech มาจากคำว่า Financial บวก Technology แหละครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นบริษัทที่นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ครับ
เอามาให้บริการทางการเงินนะครับ
เป็นการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานเป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการทางการเงินใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าง PayPal อันนี้ชัดเลยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับ ครับ อ๋อใช่ครับ PayPal นี่ชัดเจนครับ เพราะว่า PayPal เนี่ยจะไปเปลี่ยนระบบการชำระเงินของระบบ credit card เลย เพราะว่าจะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาท่านมีบัตร
ครับ
credit card จะสังเกตว่าบัตร
อืม
credit card ของท่านเนี่ยจะมีคำว่า Visa หรือว่า Mastercard
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ Visa หรือ Mastercard เนี่ยคือคนที่ provide แพลตฟอร์มสำหรับ payment system นะครับระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
อืม ครับ
ให้ธนาคารของผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยชำระเงินกันได้นะครับแต่
อา
PayPal เนี่ยเขาเป็นอีกระบบหนึ่งที่สร้างขึ้นมาโดยการเชื่อมโยงผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ย
ครับ
เข้ากับระบบของ PayPal ด้วยกันเอง
โดยไม่ได้ผ่านระบบธนาคาร
ใช่ถูกต้องครับ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ FinTech เนี่ยพยายามคิดค้นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อทำให้ต้นทุนในการชำระเงินของผู้บริโภคเนี่ยลดน้อยลง
ครับ ครับทีนี้ครับตัว FinTech หรือว่า Financial Technology ที่ท่านอาจารย์ได้กำลังให้ความรู้กับเรานะครับ
ครับ
ผมเข้าใจถูกไหมครับว่ามันเป็นการผสมผสานดิจิทัลเทคโนโลยีกับบริการทางการเงินอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับท่านอาจารย์
เข้าใจถูกต้องครับเข้าใจถูกต้องครับ
ครับแล้วประเด็นคือว่ามันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งสำคัญของระบบการชำระเงินของโลกใบนี้ด้วยไหมครับท่านอาจารย์
เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าจะสังเกตว่าปัจจุบันเนี้ยเราจะมีการใช้เงินในรูปของ banknote ที่น้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม เงินสดใช่ไหมพูดถึงธนบัตรใช่ไหม
นะครับ ใช่พูดถึงเงินสดไม่ว่าจะเป็นธนบัตรหรือไม่ว่าจะเป็นเหรียญปัจจุบันเนี่ยหลายๆผลิตภัณฑ์เราได้เปลี่ยนให้มันเป็นดิจิตอลเกือบหมดแล้วนะครับเช่นสมัยก่อนเวลาเราจะซื้อขายหุ้นเราก็คงต้องมีใบหุ้น
เหรียญ อืม ครับ อืม ครับ
มามีใบรับรอง certificate ของการซื้อพันธบัตร
ครับ
แต่ปัจจุบันสินทรัพย์ทางการเงินได้ถูกแปลงกลายเป็นดิจิตอลหมดแล้วอย่างนี้เป็นต้น
หรือว่าเป็นอะไรนะ slipless ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีสลิปนะ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับ Fintech เนี่ยมีการเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆด้วยไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ครับเติบโตค่อนข้างมากครับในตลอด 3-5 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ทีนี้การเติบโตในช่วงนี้ต้องเน้นย้ำสักนิดหนึ่งว่าเป็นการเติบโตในเชิงของมูลค่าการลงทุน
อืม ครับ อืม
นะครับหมายความว่าณตอนนี้มี Startup Company หรือว่าบริษัทใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาและธนาคารหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ย
ครับ
กองทุนต่างๆมีความสนใจนะครับที่จะลงทุนใน
อืม
Fintech ต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นในเฟสนี้ผมมองว่าเป็นเฟสของการลงทุนที่มีการเติบโตอย่างมหาศาล
อืม ครับ
แต่จะมี Fintech สักกี่รายที่สามารถประสบความสำเร็จในบริการนั้นๆ
อืม ส่วนใหญ่ที่เขาลงทุนในสตาร์ทอัพประเภท Fintech เนี่ย
ครับ
กระจายอยู่แถบไหนบ้างครับท่านอาจารย์
ถ้าเกิดเป็น ประเทศที่หลักๆนะครับ
ประเทศ ครับ
ก็จะเป็นประเทศอังกฤษกับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
อ๋ออังกฤษกับสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นฮับการลงทุนใน Fintech เลย
อืม
นะครับ
แล้วการเติบโตของระบบโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม 3G 4G
ครับ
หรือว่าอัตราการใช้สมาร์ทโฟนของผู้คนที่มีเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ครับ
อันนี้มีส่วนในการเติบโตของ Fintech ด้วยไหมครับอาจารย์
ผมมีส่วนอย่างมากเลยครับเพราะว่าจะทำให้เกิดแอปพลิเคชันต่างๆมากมายบนมือถือ
อืม อืม
นะครับ
อย่างบ้านเราก็รู้จักกันพอสมควรแล้วอย่างคำว่า Mobile Banking อย่างเงี้ยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับ ใช่ครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ทีนี้ครับอาจารย์ครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างนะครับประเภทบริการที่เราท่านเนี่ยได้รับบริการจากธนาคารพาณิชย์ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ต่อไปถ้า Fintech มันจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ในสัก 2-3 ด้านเนี่ย
ครับ
มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบันอย่างไรเริ่มต้นจากบริการด้านการชำระเงินปัจจุบันเป็นยังไงและถ้า Fintech มันเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างครับอาจารย์ขอด้านนี้ก่อนเลยครับ
ได้ครับก็คือถ้าเกิดพูดถึงระบบชำระเงินนะครับสมมติถ้าเกิดปกตินะครับการชำระเงินทุกท่านตอนนี้คงไปพยายามหาโปรโมชั่นบัตรเครดิตที่ดีที่สุด
อ่า ครับ ใช่ ใช่
แต่การเข้ามาของ Fintech อาจจะมีบาง Fintech ที่เอาโปรโมชั่นของทุกๆบัตรเครดิตเอามารวมไว้ที่เดียวกัน
อ๋อ
หมายความว่าต่อไปนะครับท่านอาจจะมีบัตรเครดิต 4-5 แบงค์
ครับ
ท่านไปเปิดแอปพลิเคชันนี้ของ Fintech เพื่อดูซิท่านต้องการจะชำระเงินที่นี่
อืม
บัตรเครดิตใดให้โปรโมชั่นดีที่สุดและท่านก็เลือกบัตรเครดิตนั้นในการจ่าย
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือแนวทางหนึ่งนะครับที่เป็นไปได้หรืออีกแนวทางหนึ่งคือต่อไปท่านอาจจะไม่มีบัตรเครดิตหลายๆใบอีกแล้ว
ครับ อา
แต่ท่านจะมีบัตรเครดิตบัตรเดียว
ครับ
ที่ให้บริการการชำระเงินในเชิงของดิจิทัล
อืม
เข้าถึงในหลายๆบริการเนี่ยได้อย่างสะดวก
ครับ
นะครับเช่นพวก Uber นะครับหรือว่า PayPal อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ อา ครับ
นะครับ
อันนี้คือตัวอย่างนะครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปในเรื่องบริการด้านการชำระเงิน
ครับ ครับ
ถ้า Fintech เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ครับ
ขออีกด้านนะครับแล้วด้านการรับฝากเงินและการกู้เงินล่ะครับปัจจุบันเป็นยังไงและต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปจากนี้มากไหมครับอาจารย์ถ้า Fintech เข้ามาเนี่ย
อืม อืมครับ ครับทีนี้ต้องเท้าความนิดนึงนะครับว่าเวลาเราฝากเงินเนี่ยบางทีทุกท่านลืมไป
อืม
ว่าการฝากเงินเนี่ยเงินของท่านจะถูกให้แบงก์ดำเนินธุรกิจโดยการปล่อยกู้
แบงก์รับฝากเราแล้วเขาเอาไปปล่อยกู้ต่อ
นะครับ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านรู้สึกอย่างนี้ท่านจะสังเกตเห็นว่าแบงก์ธนาคารพาณิชย์เนี่ยกินส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยจากท่านเนี่ยไปเยอะมากเวลาท่านกู้ซื้อบ้านจากแบงก์ท่านโดนดอกเบี้ย
อา <chuckles> ครับ
6-7% แต่เวลาท่านฝากเงินท่านได้ดอกเบี้ยแค่
อา อา
1-2% สเปรดที่แตกต่างกันตรงนี้ถูกเป็นกำไรเข้าสู่แบงก์
ครับ
แต่หากมี Fintech เข้ามานะครับ Fintech เนี่ยเขาจะมีระบบที่เขาเสนอขึ้นมาเรียกว่า
อืม
peer to peer lending นะ ครับ
Peer to peer lending
ครับ
อืม
เท่ากับว่าเป็นการ matching ระหว่างคนฝากและคนต้องการใช้เงินเข้าด้วยกัน
มันจะเป็นลักษณะการจับคู่ระหว่างผู้กู้กับผู้ที่จะให้กู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แทนที่ท่านจะไปฝากเงินในธนาคาร โดยที่ท่านก็ไม่รู้เลยว่าเงินนั้นจะถูกปล่อยกู้ให้กับคนไหน
ครับ
เสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำอย่างไร
อา
แต่พอมีฟินเทคตรงนี้ท่านสามารถเลือกได้ว่าเวลาท่านเอาเงินไปฝากแล้ว
ครับ
เงินของท่านจะไปปล่อยกู้ให้กับคนที่มีเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำหากท่านพอใจกับความเสี่ยงในระดับต่ำ
อืม ครับ
นะครับ ท่านก็จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากในระดับต่ำ
อืม
นะครับ ตรงนี้มันก็จะทำให้spread หรือว่าส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่ท่านเสียไปเนี่ยน้อยลง
ครับ
นะครับ อันนี้คือด้านหนึ่งนะครับ
อืม
อีกด้านหนึ่งก็คือระบบที่เรียกว่า crowdfunding
ครับ
นะครับ crowdfunding คือ fintech เนี่ยเขาพยายามสร้างเป็นแพลตฟอร์มตัวเองขึ้นมา โดยให้บริษัทหรือบุคคลที่ต้องการใช้เงินเนี่ย
อืม ครับ
นำเสนอโปรเจกต์ในแอปพลิเคชันของเขา
อย่างเช่น Kickstarter ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาๆๆๆ
ตรงนี้ก็คือสมมุติถ้าเกิดเราอยากจะเปิดร้านกาแฟ
ครับ
นึกง่ายๆ
อืม
แทนที่เราจะไปกู้แบงก์เราอาจจะเขียนโปรเจกต์การเปิดร้านกาแฟของเราเนี่ยที่แอปพลิเคชันนี้
ครับ
แล้วในแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีคนมานั่งดูโครงการลงทุนของเรา
ครับ
ถ้าเกิดคนไหนเขาสนใจเขาก็อาจจะมา
ก็อาจจะใส่เงิน
ลงทุนใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของ
อา
lending นะครับที่ FinTech อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง
ครับ ด้วยเงื่อนไขว่าจะได้ผลตอบแทนกลับไปในรูปแบบไหนบ้าง
นะครับ ใช่ถูกต้องครับก็จะต้องมีการกำหนดสัญญากันไป
ตามตกลงกัน อันนี้คือรูปแบบบริการด้านการรับฝากและก็การกู้เงินนะครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ขออีกอย่างหนึ่งอาจารย์แล้วบริการทางด้านบริหารเงินลงทุนล่ะครับอันนี้น่าสนใจ
ครับ ครับ อืมครับ
จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าจากปัจจุบันไปอีกเยอะไหมอาจารย์
ในปัจจุบันนะครับ ท่านจะได้ยินคำพูดหนึ่งที่มากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ
ครับ
computer trading
ให้คอมพิวเตอร์เป็นคนตัดสินใจลงทุนแทนเรา
ใช่ใช่หรือว่า
ตามโปรแกรมที่เราเขียนไปไว้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากการมีคอมพิวเตอร์และความเร็วของคอมพิวเตอร์ ผู้ให้บริการทางด้านการลงทุนนะครับ
ครับ
สามารถนำเสนอโปรแกรมการลงทุน
อืม
นะครับ ที่หากมีcriteria 1 2 3 4 เกิดขึ้น
ครับ
จะสั่งซื้อหรือสั่งขายอย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับ ตรงนี้ความเร็วของคอมพิวเตอร์จะทำให้ computer trading เนี่ยซื้อขายสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยได้เร็วกว่า human trading นะครับหรือคน
อา
key order นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี
ครับ
fintech ประเภทหนึ่งที่นำเสนอแผนการลงทุนผ่านการคำนวณ
อืม
ABCD นะครับ แล้วท่านก็ไปประเมินดูว่าแผนการลงทุนนั้นเหมาะสมกับความเสี่ยงหรือเงื่อนไขที่ท่านต้องการหรือไม่
ครับ
นะครับ และ เนื่องจากมันเป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรม
ครับ
ทำให้ค่า fee ที่ท่านต้องเสียไปในการบริหารกองทุนน้อยกว่า
อ๋อจะถูกลง
ใช่ครับ
บริการแบบนี้ที่อเมริกามีแล้วใช่ไหมครับ
มีแล้วครับ
ที่บ้านเราเนี่ยจะมีในรูปแบบไหนยังไงเดี๋ยวติดตามดูรู้สึกจะเริ่มบ้างแล้วนะ
ครับ
<chuckles> บางโบรกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแต่เอาละครับอีกอันนึงเนี่ยถามอาจารย์ซะเลยแล้วเรื่องบริการที่คิดค้นอะไรคล้ายๆกับบิตคอยน์ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็คือ 2-3 ปีที่ผ่านมาท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า Bitcoin นะครับเป็นเงินสกุลดิจิตอลที่ทุกคนพูดถึงมากนะครับ
อ่า แล้วตอนแรกก็ดูเหมือนจะภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนทางการจะไม่ค่อยยอมรับนะ
ใช่ เหมือนทางการจะไม่ค่อยยอมรับแต่เมื่อเวลาผ่านไป
เออ ครับ อืม
นะครับ พอมีคนไปศึกษาบิตคอยน์มากขึ้นนะครับ ก็รู้สึกว่า
อืม
บิตคอยน์มีคุณสมบัติที่ดีๆหลายอย่างนะครับ
ครับ
โดยสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมบิตคอยน์นะครับ อันนี้อาจจะไกลตัวท่านนิดนึงนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยอยากจะให้ท่านรู้จักนะครับ ก็คือจะเรียกว่าบล็อกเชน
อ่า บล็อกเชนบล็อกเชนคืออะไรครับ
ครับ บล็อกเชนคือระบบที่ตรวจสอบระบบการชำระเงิน
อืม
ในระบบการเงินทั้งหมด
โดยไม่ต้องผ่านระบบธนาคารหรือเปล่า
ถูกต้องครับ โดยไม่ต้องผ่านระบบธนาคารกลาง ทีนี้ต้องเท้าความนิดนึงว่าเวลาท่านชำระเงินหรือท่านทำธุรกรรมการเงินใดๆต่างๆ
อา ครับ
ท่านจะต้องให้ความไว้วางใจ
อืม
กับ Third Party ซึ่งก็เป็นธนาคารกลาง
ครับ
ในการระบุว่า transaction นั้นถูกต้อง
อา
ไม่ใช่เป็น transaction ที่ผิด
คือระบบปัจจุบันมันต้องผ่านธนาคาร
ถูกใช่ต้องผ่าน third party นะครับ
ครับ
แต่ระบบบล็อกเชนที่เข้ามาเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็น decentralized คือบางคนเขาอ้างว่าเป็นระบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นะครับเพราะว่าระบบเดิมเนี่ยเราให้อำนาจกับธนาคารกลางเขา
<chuckles> ครับ
100% แต่ระบบบล็อกเชนคือระบบที่เราให้อำนาจต่อคนที่อยู่ใน
ใช่ๆ
network ทุกๆคน
อืม
นะครับ โดย network ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะมาตรวจสอบระบบการชำระเงินของเราได้ว่าถูกหรือผิดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของการยอมรับกันทางประชาธิปไตยว่าเมื่อเราโอนเงินให้
อืมๆ
A กับ B
ครับ
ก็จะมีคนมาตรวจสอบเราเนี่ยประมาณอาจจะ 10 คนหรือ100 คนก็ได้ในระบบนั้นเมื่อเขายืนยันว่าเป็นการชำระเงินที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะ keep record ไว้ในระบบที่เรียกว่า blockchain ตรงนี้นะครับ
ครับก็เป็นการตัดธนาคารกลางออกไปเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ตัดธนาคารพาณิชย์อะออกไปเลย
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วพอตัดแบบนี้จะเป็นการลดต้นทุนในการชำระเงินหรือในการ
อืม
keep record สูงมาก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการกระจายการยืนยันการชำระเงินให้กับใครก็ได้นะครับ
ครับ
ที่อยู่ในระบบ
ปัญหาก็คือใครก็ได้เนี่ยจะต้องได้รับความน่าเชื่อถือหรือได้รับการตรวจสอบว่ามันน่าเชื่อถือได้จริงๆด้วย
ใช่ ถูกต้อง ครับ แล้วทีนี้ระบบนี้เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องสร้างภาษาคอมพิวเตอร์อะไรบางอย่างขึ้นมา
ใช่ไหม
เพื่อยืนยันและเพื่อปิดบัง
อืม
privacy ของคนที่ทำธุรกรรมด้วย
อื
นะครับ
มอา
ใช่ เพราะฉะนั้นท่านนึกคำว่าบล็อกเชนง่ายๆ เหมือนกับเวลาท่านส่งอีเมลดีกว่า
ครับ
เวลาท่านส่งอีเมลจากท่านไปสู่ อีกบุคคลหนึ่ง
จาก A ไป B
ถามว่าสมมุติเวลาท่านใช้ Gmail
อืม
Gmail เขาอ่านอีเมลท่านได้ไหม
อืม
ไม่ได้ถูกไหมครับแต่
ครับ
Gmail เขาสามารถยืนยันได้ว่าการส่งอีเมลนั้น
สำเร็จแล้ว
ถูกต้องสำเร็จแล้วเหมือนกันเหมือนกับบล็อกเชน
อ๋อ อาๆๆๆๆ
การทำธุรกรรมไม่มีใครสามารถมาล้วงความลับของท่านได้
ครับ
แต่ผู้ที่อยู่ในระบบเพียงแค่เป็นผู้ยืนยัน
ครับ
ว่าธุรกรรมนั้น
เกิดขึ้นแล้ว
ถูกต้องใช่ครับ
อืมครับถูกต้องเกิดขึ้นแล้วอย่างถูกต้องนะครับเอาละครับเดี๋ยวมีเวลาคงต้องมาต่อเรื่องบล็อกเชนเป็นภาค2กันแล้วกันนะ
ใช่ ครับ ได้ครับ
ท่านอาจารย์จะฝากคำแนะนำยังไงบ้างครับต่อประชาชนทั่วไปผู้ที่จะใช้บริการทางด้านการเงินและก็ผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับก็สำหรับผู้บริโภคนะครับสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคจะได้จากการเข้ามาของ Fintech คือต้นทุนในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ย
อืม
จะต่ำลงอย่างชัดเจนนะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นท่านก็จำเป็นที่จะต้องประเมินให้ดีว่า
ครับ อืม
บริษัทที่นำมาเสนอบริการทางการเงินนั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหมนะครับ
ครับ ประเด็นเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ประเด็นเรื่องความปลอดภัยนะครับว่าปกป้องสิทธิประโยชน์หรือปกป้องความลับของท่านเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะครับอันนี้คงเป็นประเด็นหลักเลยแล้วก็คงเป็นประเด็นที่น่าจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ฟินเทคเนี่ยไม่สามารถขยายได้มากนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีบริษัทใดนะครับสามารถได้รับความไว้วางใจความน่าเชื่อถือนะครับตรงนี้จะทำให้การเติบโตอย่างมากเพราะฉะนั้นในมุมมองของผู้บริโภค
อา อืม ครับ อา ครับ อืม ครับ ครับ
ผมคิดว่าเนี่ยมีประโยชน์แต่เราก็จะต้องเปิดใจรับกับฟินเทคตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
วันนี้อยากจะจบด้วยคำสั้นง่ายๆก็คือมีคำพูดหนึ่งจากบิลเกตนะครับ
ครับ
บิลเกตเขากล่าวไว้ว่าเราทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องการบริการทางการเงิน
อืม
แต่เราไม่ได้ต้องการธนาคารพาณิชย์
<chuckles>
นะครับคำพูดนี้นี่สำคัญมากนะครับแล้วก็
ธนาคารฟังแล้วหนาว
ใช่ครับทีนี้ก็ลองเอาคำพูดนี้ไปคิดดูว่าถ้าเกิดต่อไปในอนาคตทุกๆบริการมีฟินเทคให้นำเสนอบริการต่อท่านเนี่ย
ครับ
ที่ดีกว่าธนาคารในแต่ละด้านหมดเลย
อา
นะครับ
ท่านจะใช้ไหม
ใช่
<chuckles>
นะครับ
เอาละครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านเราในอีกไม่ช้านี้
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของ Fintech นั่นเองนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านอาจารย์รุ่งเกียรติครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านดร.รุ่งเกียรติรัตนบานชื่นอาจารย์ประจำภาควิชาการธนาคารและการเงินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของ Fintech นะครับเห็นไหมครับว่าต่อไปเนี่ยมันจะใกล้ตัวเรามากๆขนาดไหนเป็นการไล่ล่าของเทคโนโลยีที่เราไม่สามารถจะหนีได้พ้นต้องทำความรู้จักเตรียมรับมือแล้วก็ใช้งานกันให้เต็มที่นะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com